อาร์ต พศุตม์มอบชุด PPE ให้ สามสิบสอง โรงพยาบาล ต้องยกให้เป็นคนบันเทิงตัวอย่างอีกหนึ่งคนสำหรับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ บานแย้ม ที่เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญของสังคมไทยที่คอยช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งเรื่องอาหารที่เจ้าตัวคอยหามาแจกจ่ายเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนเมื่อหลายเดือนก่อน หรือแม้แต่โรงพยาบาลต่างๆที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ หนุ่มอาร์ตก็พร้อมจัดหาสิ่งของจำเป็นเพื่อส่งไปให้ตามโรงพยาบาลที่ต้องการล่าสุดหนุ่มอาร์ต พศุตม์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง อินสตาแกรม ส่วนตัวสำหรับโรงพยาบาลที่ขาดชุด PPE และพร้อมนำไปส่งให้ถึงที่ หรือหากเป็นต่างจังหวัดก็พร้อมส่งไปให้ เพื่อต้องการเซฟบุคลากรทางการแพทย์ให้มีความปลอดภัย โดยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพขณะส่งชุด PPE พร้อมเพื่อนๆ โดยมีข้อความว่าในขณะที่ทุกคนกำลังกลัวเจ้าโควิด กำลังหาว่าสาเหตุมาจากไหน เราก็ทำสิ่งดีๆต่อคิดปุ๊บส่งปั๊บ ชุด PPE ให้บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ วันนี้ได้ประมาณ สามสิบสอง ที่ บางที่ ยี่สิบ ชุด บางที่ สี่สิบ ชุดนะครับ แล้วจะหาเพิ่มไปให้ ใครต้องการอีก ขอที่อยู่เบอร์โทรผู้รับชัดเจน ถ้าใน ไอ จี ขอส่งให้ Direct Message นะครับ ย้ำนะ ขอชัดเจนเพื่อไม่ให้ตกหล่น